สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าทุนดี กำลังจะ ควานหาที่อร่อยนะคะ มีคนแนะนำว่าในซอยสายฝนเนี่ยมีร้านอาหารเล็กๆ แต่อร่อยมาก นะคะ ป้าทุนดีก็มาเลยค่ะ มาดูลาดเลานะคะ มาใกล้ๆจะสิบโมงเช้า เดี๋ยวจะดูซิว่าร้านเนี้ยอยู่ตรงไหน นี่ขับรถเข้ามาแล้วค่ะในซอยสายฝนนะ คนราชบุรีอะค่ะ จะรู้ว่าซอยสายฝนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเข้ามา ตามลายแทงนะคะ บอกว่า ตรงเข้าไป อ้าว ป้าทุนดีขับเลยแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ตรงเข้าไปที่ หน้าบาร์สายฝนเก่า แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่อาศัยว่าเป็นคนราชบุรีนะคะ เลยชำนาญทาง เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าร้านเนี่ยหายากหน่อยนะ แต่เมื่อคุณมาแล้วคุณจะต้องมาอีก ป้าทุนดีก็เชื่อคนง่ายอะค่ะ ก็คิดว่า ต้องหาให้เจอละ นะคะ อ่า พอซ้ายมาแล้วก็ขวาค่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยซอยแรกก่อนจะถึงบาร์สายฝนเนี่ยเลี้ยวซ้ายมาเลยก็ได้ก็จะมาถึงตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผิดเป็นครู นะคะทำไมไม่ผิดเป็นอาชีพอื่นบ้างก็ไม่รู้นะคะ อ่า พอเลี้ยวขวาอีกทีนึงเข้ามาก็จะเจอ อพาร์ตเมนต์สีฟ้า ชื่ออะไรป้าทุนดีก็ไม่เห็น แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ มาซอกแซกจริงๆ แต่บอกแล้วไงว่า คนมีฝีมืออะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็มีคน เอ่อ อะไรนะ ควานหาที่มากินนะคะ อ้าว แล้วก็เลี้ยวซ้าย อู้ ไม่ธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวแต่ป้าทุนดีเป็นคนราชบุรีนี่ต้องหาเจอจนได้นะคะ เขาบอกว่าต้นถนนจะชื่อซอย ลามัน เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วย่านนี้ป้าทุนดีเคยมา มากินก๋วยเตี๋ยวป้ามาลีนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เจอแล้วค่ะ แหม่มคอฟฟี่นะคะเดี๋ยวป้าทุนดีลงไปถ่ายป้ายนิดนึงนะอันนี้เป็นซอยไทยรามันค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าลงไปถ่ายแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะคะก็จะมีป้ายอีกแล้วป้ายบอกว่าแหม่มคอฟฟี่นะคะ เปิดสิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะสิบนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะคะ เนี่ยค่ะ ป้าทุนดีขับรถมือเดียวนะเนี่ย แล้วก็ตรงเข้าไปค่ะ ตรงเข้าไปนะคะ ซอกแซกจริงๆอ่ะ แต่เขาคงอร่อยจริงอะนะคะถ้าไม่อร่อยจริงก็คงอยู่ไม่ได้ที่เนี่ยนะคะเพราะราชบุรีเนี่ยมีร้านกาแฟรวมกันน่ะน่าจะเกินสามร้อยล้านนะคะ เฉพาะใน ตัวเมืองราชบุรีแล้วก็อำเภอ แล้วก็เอ่ออำเภอข้างเคียงอะค่ะ เยอะมากนะร้านกาแฟเยอะมากอ่าพอเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวา มีป้าย มีรายแทงมาตลอดเลยค่ะ เลี้ยวขวาแล้วก็ หาไม่เจอแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ อ้าวเลี้ยวซ้ายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ เจอธงทิวปลิวสวัยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าทุนดีก็จะจอดรถ ตรงไหนดีเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะแหม่มคอฟฟี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องให้จอดรถที่ไหนอ่ะ จอดรถที่ไหน เอาตรงนี้เหรอป้าเห็นมันมีท่อน้ำเล็กๆอ่ะดูให้ที
งั้นก็ตรงหน้าบ้าน
ตรงนี้น่าจะดีกว่าเนอะ ค่ะ น่ากลัวจะเป็นน้องแหม่มใช่ไหม น้องแหม่มเจ้าของร้านนะมาจนเจอนะคะแหม่มคอฟฟี่ค่ะ แต่งร้านน่ารักเลยอ่ะ เขียนป้ายว่าเปิดค่ะ แสดงว่าปิดอยู่บ้างนะ ทางเข้ามาซอกแซกอ่ะแต่ป้าทุนดีเป็นคนราชบุรีนะคะย้ำคนราชบุรีค่ะเลยตามเข้ามาจนเจอ ที่ไหนอร่อยป้าทุนดีร้านอ่ะดูเล็กๆนะคะแต่ประดับธงทิวสวยอ่ะเจ้าของมีฝีมือนะคะมีศิลปะ เข้ามาแล้วชีวิตสดชื่นดีจังเลยนะคะมีน้ำหยดน้ำย้อยนะ ดูดีมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เราดูรอบๆบริเวณก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรับประทานค่ะ ป้าทุนดีก็มาก่อนเวลานัดหมาย ที่จริงอ่ะแอบโทรมานิดนึงบอกว่าจะมานะ เนี่ยค่ะแต่งร้านน่ารักเลยอะนะ มีไอศครีมด้วย อ้าวตกใจตัวเองมาเจอป้ามาเจอกระจกบานเบิ่มนะคะตกใจตัวเองว่าใครนะหน้าเหมือนป้าทุนดีเลย อ๋อเขามีด้านหลังด้วยเนอะ เดี๋ยวค่อยดูด้านหลังละกันนะคะ เก็บสะสมของเก่าด้วยถ้าใครชอบของเก่านะคะก็มาด้านหลังของร้านแหม่มคอฟฟี่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะด้านหน้าเล็กแคบนิดเดียวเองอ่ะแต่พอเข้ามาข้างหลัง ตกใจเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปสวยๆนะ เจ้าของเป็นคนเป็นนักพัฒนาดีกว่าต้องพูดคำว่านักพัฒนา คนช่างสะสมจริงๆเลยร้านเนี่ย สร้างบรรยากาศได้ดีมากเลยค่ะ ป้าทุนดีอิ่มด้วยข้าวผัดกะเพรามาแล้วค่ะอาหารน่าอร่อยนะคะ อันนี้ป้าทุนดีเนี่ยตั้งใจจะมามีคอนเทนต์เรื่องอาหารโดยเฉพาะเลยแต่ปรากฏว่าเข้ามาแล้วต้องตะลึงพรึงเพริด ในการจัดร้านของเขาอะนะคะหน้าร้านแคบๆแต่เข้าไปในพื้นที่เกือบสองงานนะคะจัดร้านได้สวยมากเลยอะ นี่เจ้าของร้านก็ดักทางป้าทำไมเขาถึงรู้นะว่าป้าชอบทานปลาหมึกอะ น่าทานมากๆเลยนะคะแล้วก็มีกาแฟ แล้วน้ำอะไรนะคะ
น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยน้องแหม่มให้ถ่ายรูปหน้าน้องแหม่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะอ้าว นี่ค่ะน้องแหม่มคนสวยเจ้าของร้านนะเขาก็ social distancing นะคะใส่แมสตลอดอะแต่ตอนนี้ป้าทุนดีกลัวว่าจะพูดไม่ชัดเลยถอดนะแล้วก็จะทานละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะน้องเขาน่ารักมากนะคะ ตะลึงมากเลยเข้ามาในนี้ดูสิสวยทุกมุมเลยอะนะคะ เนี่ยดูดูเมนูอาหารน้ำดื่มนะมื้อเช้าก็มีบริการใช่ไหมน้อง
มีกาแฟ
มื้อเช้ามีกาแฟอย่างเดียว ไม่มีอาหารเช้าใช่ไหมคะ
ไม่มีลูกค้าไม่ค่อยทานนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรออืม มีคนละครึ่งด้วยนะ
คนละครึ่งแล้วก็เราชนะ
เราชนะคนละครึ่งมีหมดเลยนโยบายของรัฐ ที่นี่พร้อมให้การสนับสนุน นะคะน่ารักจริงๆ หมึกกับกุ้งนะคะ ที่มีรสชาติอร่อยถูกปาก และที่สำคัญคือ เนี่ยค่ะ ซื้อกลับไปกินบ้านมื้อเย็นนะคะ อร่อยแน่เลยหมูทอดงาของโปรดนะคะอุ้ยแจ่วถุงเบ้อเริ่มเทิ่ม ค่ะป้าทุนดีก็คงจะต้องมาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามและกระดิ่งให้ป้าทุนดีด้วยนะคะ วันนี้มาร้านลึกลับ แต่อร่อยสมคำล่ำลือนะคะ อร่อยสมกับการที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะคะจนมาถึงจนได้ นะคะปิดท้ายด้วยโอ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านที่ชมช่องป้าทุนดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ นะ โอ่งน่ารักเชียว ขอบคุณมากค่ะและพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะป้าทุนดีก็มาตื่นเต้นอีกแล้ว เจ้าของร้าน นะคะ บอกว่าป้าครับมาถ่ายข้างในนี้หน่อย สวยงามมากเลยอ่ะนาฬิกาตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ยบางเรือนน่าจะแก่กว่าป้าทุนดี มีทั้งตะเกียงรานนะคะ ชอบจังเลย แล้ว ไฟในตู้อย่างเงี้ยป้าทุนดีก็ชอบ ติดเองใช่ไหมคะ
ครับอ๋อซื้อติดตู้มาอันนี้อันนี้เป็น
อืม
เป็นอนุสรณ์ที่ ที่แก
ที่เกษียณ
ที่เกษียณอนุสรณ์
เจ้าของขอกระซิบเบาๆเจ้าของเคยทำงานอีแกตมา อ่ะมีชื่อด้วยเนี่ย
มีครับ
ถ่ายชื่อไปแล้วนะไม่ว่ากันนะ
ไม่เป็นไร
แต่แล้วเขาเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สำหรับอีแกตนะ คุณสุรพงษ์อุบลบาน เป็นญาติกับป้าทุนดีนะ ป้าทุนดีชื่อประทุม คุณสุรพงษ์นามสกุลอุบลแปลว่าประทุมเหมือนกัน
ปทุม บานดอกบัวบาน อันนี้เป็นมุมมุมของเขา
นี่ขวดอะไรวิสกี้เหรอ
วิกกี้ตัวอย่าง
อืม
สะสมไป
ได้เก็บรองท้องรองเท้าไว้ด้วยดีจังเลย นี่คือเครื่องมือที่ใช้
ใช่อันนี้เนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นช้อน ชอบสะสมของเรา
นี่นะเขาให้
ใช่
ป้าทุนดีถ่ายอยู่จากข้างนอกอ่ะ จนกระทั่งนี่เขาคงตัดสินใจอยู่นานอ่ะ ให้มาดูของสงวน เอ้ยไม่ใช่ ของสะสม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นตะเกียง อ่า
ดูสิ
ตะกี้ตะกี้ เห็นจะไป
เดี๋ยวถ้า
ตะกี้
เอฟ ซี ป้าทุนดีนะ ถ้ามาที่นี่ให้มาตกลงกันเอาเองนะ ว่าเขาจะให้ดูไหมนะ
อืม
อันนี้เป็นเจ้านายเขาหน้าตาดีใช่
จนได้
<laughs> ผบทบ
ผู้จัดการใหญ่
นี่มีถ้วยกาแฟ อืม ช่างสะสมจริงๆ
แต่ถ้าเกิดลึกลงไปมันจะมีเหรียญ เหรียญที่ระลึก
ที่ไหนฮะ
ของผมแต่เก็บไว้ยังอุบไว้ก่อนไว้เที่ยวหน้า
เหรอ จ้ะ